สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ มื้อนี้ไปเบิ่งพ่อเสือพ่อเสือเฮ็ดหยังน้อจ้ามื้อนี้จ้า
ขอมา ตัวตะขออะไรมาอะไรอยู่ข้างใน ขอสิ
โอ้กำลังสิประมูล
ไม่ต้องเอาเลยเอาวันนี้
กับให้ช้างตกงานจ้ามื้อนี้
เขามาประมูลนี่ช่วยช่างเลยเสียสละไปเลยนายเอ้ยทำบุญน่ะ มันจะไม่ช่วยเขาตอนไหนถ้าไม่ช่วยตอนนี้
ไป
ตอนนี้ก็เตรียมกล้องทำงาน
จ้า
เลยนะ
เพจนี่ยังวะ
มาถือให้พ่อไว้
เดี๋ยวตะขอมาด้วย
เออตะขอบ่อนไหนก็ได้
ตอนนี้ก็มาช่วย พ่อเสือนะครับในการประมูลนะครับประมูลอย่างไร
มนช่วยเหลือช้างตกงาน
ประมูลช่วยเหลือช้างตกงานนะครับ ครับผมพ่อไหวกำลังให้แม่ใหญ่ไปเอาตะขอมาประมูลนะครับผม
ไอ้กูไม่ได้อยู่ในเพจมึงไหม
ครับผม นี่ก็เริ่มช่วยกันนะครับ
ฮะ เพจมึงกูโง่เพจนี่
คนเสือกำลังยุ่งกับการทำงานอยู่ครับเพราะว่าพ่อไหวก็สงสารนะครับว่า
ฮะ
จะเอาตะขอของพ่อไหวเนี่ยครับมาช่วยประมูลนะครับ
ฮะ
ไม่รู้ว่าจะได้กี่บาทนะแต่ก็ช่วยด้วยใจจริงนะครับ
ฮะ บอกในโทรศัพท์เนี่ย
ครับผม คนเสือกำลังยุ่งนี่แหละงานบอสใหญ่ผมนะครับ
ประมูลเนี่ยกูไม่ได้อยู่ในเพจเนี่ย เพจนี่ยังเพจบัวบานเหรอ กูไม่ได้อยู่ในเพจบัวบาน
งานยุ่งมากตรงนี้
เพจมึงเพจหยังกูรู้หมด เดี๋ยวแล้วมันออกจากตัวจัดการเพจยังไงวะ
ครับบัวบานก็จะ เป็น
ฮะ
ฉากหลังให้นะครับ
ออกยังไงวะ
เป็นฉากหลังให้นะครับ ตอนนี้ก็เล่นหยอกกับแม่ตามภาษานะครับ คุณแม่เล่นไปเล่นมาก็
มึงหอได้เหรอ
เอาตัวนี้กันลูก
มึงหอได้แล้ว มากๆที่ได้นำตะขอมาร่วมกันประมูลเท่าไหร่นะพัน
ครับผม 1,600ครับ
ฮะ
2,300หรือเปล่า
เอาแล้ว 1,200ไม่ใช่เหรอ
จำไม่ได้เอาเท่าไหร่ก็
1,200มั้ง
ประมาณ 1,200 นะครับ
1,200นะครับ1,200 บาทได้ช่วยเหลือช้างตกงานไป
ครับผม
ประมาณรู้ได้เยอะนะ
ครับผมถือว่าได้เยอะครับผม
ได้เยอะนะ
ปกติผมว่าคิดว่าแค่300หรือ500 นะครับแต่ว่าเกิน้มานะครับผมเกิน
โอ ไม่ปกตินะครับนี่
ไม่ปกตินะครับ
ถ้าขายปกติได้แค่นั้นใช่ไหม
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ถ้าไม่ปกติ
ถ้าไม่ปกติก็พันอย่างนี้เลยครับ
พันดูนี่เหรอ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
ก็ยินดีนะครับเพื่อช่วยเหลือช้างตกงานนะครับผม
ดู
จากครอบครัวทองเพชรนะครับเอา
ไอ้นี่มัน ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวผมเป็นเบื้องหลังให้ก่อนนะครับเพราะว่าผมเอามาแล้วต้อง
ขอบคุณทุกคนจริงนะครับใครที่อยากช่วยเหลือช้างตกงานบัญชีอยู่นี่นะครับบัญชี ช่วยเหลือช้างตกงานก็คือบัญชีนี้
นี่
นี
ครับ
่
แฟนคลับ
มันจะกลับหัวนิดนึงนะฮะมันจะกลับหัวนิดนึง ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยเหลือช้างตกงานขอบคุณพ่อของทองเพชรด้วย
ครับผม
ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับผม ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
โดนไม่หนีมาเท่าไหร่ บ้าน
ไอ้
สาวยาย่า
ไหนเอานี่เลย
ฮะ
ไหนเอาช่วยเขาประมูลหน่อยเลยตะขอดิ
อยู่จะขออยู่นี่
เอาตะขอมาประมูลหน่อยเลย พี่เลยเด้อประมูลตามอันนี้เลย ช่วยค่าช่าง ได้ไหม
ได้ มันช่วยไม่ได้นี่มีเสี่ยวไว้มันเป็น คนช่วยนะครับวันนี้
อันนี้คือ พ่อไหวนะครับ ตะขอนี้ก็ถือว่า ก็อยากให้
ขออะไรขออะไร
ฮะ
730ท่านครับวันนี้เงินเดือนออกคนละ1ไลค์1แชร์ช่วยเหลือชาวช้างนะครับบัญชีนี้ก็คือบัญชีที่ช่วยเหลือ ชาวช้างนะบัญชีนี้เป็นเอาเนี่ยไว้ใช้หน้าแรงนะครับนี่เป็น วันนั้นที่ไปอัปเดตได้ประมาณ 450,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาสักกี่แสนดิ
500,000ครับ
โอ้500,000เลย ช่วยไปได้แล้ว1เดือนนะฮะเหลืออีกเดือนหน้าว่ากันใหม่ เรามาหาเงินก่อนนะฮะ
ครับลุงด้วย
เอาแต่ขอใครนี่
ช่วยกันนะครับ
แต่ขอใครไหนไหนมาดูหน่อย
ครับผม
แต่ขอของช่างเชือกไหนนี่
ของ
ของทับทิม
ทัพทิมนะครับ
แม่ของทองเพชร
ครับผม
แม่ของทองเพชร เปิดเท่าไหร่
ใช้จริงครับ
ใช้จริงเปิดเท่าไหร่
2,000 ครับ
2,000อะไรครับประมูล
ประมูลอะไร ผมไม่เข้าใจเรื่องประมูลนะครับเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว อันนี้เป็นเพจบัวบานใช่ไหม เป็นเพจบัวบานโดยตรงเลย
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เอ๊ะจะปักหมุดยังไงนี่ อันนี้เข้าในเพจไม่ไหล ในตัวจัดการเพจอยู่ในนี่ ไหนว่าตัวจัดการเพจ
ตื่นเต้นมากนะครับ
ไหนอะ ไลน์ นายมี เพจ
ครับผม ก็มาดูคนอยู่เบื้อง
เราดูบัวบานก่อนนะครับบัวบาน
ก็มาดูคน
ไม่อยู่ข้างหลังเดินไปเดินมาอยู่
ครับผมเบื้องหลังนะครับคนอยู่เบื้องหลัง
บัวบาน บัวบานลูก
ครับมีคนอยู่เบื้องหลังด้วยครับนี่ครับผมจะถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะครับ <laughs> ให้บัวบานอยู่ใกล้ๆได้ครับ
บัวบาน นี่ยายแกให้ตรงนี้บ้านี่
นี่
นี่
เอาคุณแม่ลำไยช่วยกันครับครอบครัวทองเพชรเรา เอาเดินอ้อมมานี่นะครับ ครับผม
เห็นไหมอ๋อว่าแกไปตามไม่ก็กลับบ้านแล้วบอก
ครับสาวดอซิ่งนี้
สาวยาย่าไอ้ตาไปตามที่ตาขี่ไปตาม
อันไหนไปตามดู
ไม่ใช่สาวยาย่าสาวยาย่าเนี่ย
สาวยาไหนวะ
สร้างเล็กๆอยู่ตรงนี้อะไรเมื่อกี้เห็นตรงนี้นี่เดินไปตามเลย
นี่ ไปเดินดูนายนะไปดูนะนายลูก ทำไมจ้า เออสาวอะไรนะยาก็เดินไปไอ้ช่างตัวเล็กเอิ้นพอไว้เดี๋ยวพอยังจะไปเด้งเด้อไอ้นี่
ขี่มอเตอร์ไซค์คันดำไปอะไร
เออคนดำไปได้นาย เออไปขึ้นไปมันก็เดินไปโลดกัน
นี่มี
เยอะไอ้นี่
เยอะขนมแกกับ
ช่วยกันมันก็เดินไปนู่นแหละก็ช่วยกันทำมาหากินไป เออดูเออดีไอ้นี่ครับผม
เอาไอ้หลายมือต่อไวไฟ
นี่ก็ พ่อเสือนะกำลังยุ่งงานนะครับ พ่อไหวก็จะเอาตะขอ มาให้นี่ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับนี่ผู้อยู่เบื้องหลังนี่ต้องป้อนกล้วยให้บัวบานมาใกล้ๆนะครับนี่
เอามีด
ก็ฝากขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามช่องพลายทองเพชรและช่องบัวบานนะครับ วันนี้ผมก็คงจะโชคลาภโชคหมานอยู่นะครับ วันนี้ มาเจอบอสใหญ่ผม <laughs> บอส กำลังทำงานอยู่พอดีเลยครับ
กินดิบๆนี่นะ
เอาละครับผมอะไรนะครับคุณลำไยนะครับ คนอยู่เบื้องหลังนะครับ
บัวบาน ผู้เป็นผู้ใหญ่ถึงเหรอวะ
ไงเนาะโอ้ง่ายเง่าเลย ง่ายเง่าพ่อมอ่ะ
อันนี้ปาดดิบๆเหรอ
มีซุกอยู่ไหม
สุกแล้วมันสุกแล้วดิ เออสุกแล้ว
เอ๊ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้พ่อเสือเราก็จะมาประมูลนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวช้าง ที่ตกงานนะครับแม่นบอส
ใช่ครับ
ครับผม ช่วยเหลือชาวช้างที่ตกงานนะครับเพื่อจะได้มีสับปะรดกินนะครับ พ่อเสือใจดีมากเลยครับ เป็นคนที่น้ำใจดีงามมาก
แม่นบอ
พูดจากใจจริงนะครับ
FT
ครับผม FC ทุกท่านก็เห็นว่า ควานเสือน่ารักมากเลยครับบอก
บัวบาน
ครับผม เดี๋ยวก็ตอนประมูลเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับว่า ตะขอของพ่อไหวนี้จะได้ประมูลกี่บาทนะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มประมูลนะครับด้วยตะขอชิ้นนี้นะฮะ ด้ามตะขอชิ้นนี้
ครับผม
เริ่มต้นที่1 บาทนะครับ
เอา1 บาทบ่
1 บาท
เอาคน1 บาทนะครับ ของพ่อไหวเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ลุ้นนะครับลุ้นก่อน
เอา
เป็นยังไงล่ะ
ผมก็ แป๊บนึงนะครับ FC แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมโทรหาเสียงแป๊บนึงเอารหัสแป๊บนึงนะฮะ
ครับ1 บาทบอกช่วยประมูลนะครับช่วย
อ่ะโอเคนะครับเริ่มได้ครับวันนี้ผมจะคิดว่าเริ่มแล้วเสียไว้
ครับผมเริ่มได้แล้วครับ
ไม่มีนักกิน
เริ่มนะครับประมูลตะขอนี้นะครับของช้างของเสี่ยหวยนะชื่อว่าอะไรทับทิมรายได้ทั้งหมดนำไปช่วยช้างที่ตกงานนะครับ
ใช่ ทับทิมเลยครับ ครับผม
ตะขออันนี้เป็นของทับทิมที่น้องใช้กับน้องทองเพชร
ครับผมเพชรทองนะครับ
ทอง เริ่มได้ครับ นี่นะฮะรายได้ทั้งหมดนำไปเพื่อการกุศลนะครับ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟังด้วย จับเวลา ยืมโทรศัพท์มีไหมครับ
เอาตาโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวโทรศัพท์อะไรเดี๋ยววะซับกลางอะไรซับกลางอะไร ซับกลาง จับเวลาเริ่มได้เลยครับเดี๋ยวผมจะ
กัน
เริ่มไปแป๊บหนึ่งแล้วจับเวลาแค่5
โทรศัพท์ไปเลย
นาทีพอนะฮะ
ไป
แต่ท่านสุกเลย
จับเวลา ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ เราด้วยนะครับนี่ก็คือ นี่อันนี้เป็นเลขบัญชีครับเลขบัญชีที่ ใครที่ไม่อยากร่วมประมูลหรือว่าอยากช่วยเหลือชาวช้างเลขบัญชีนี้ได้เลยครับเป็น เจ้าของบัญชีนี่คือพระคำหารสารงามก็คือวัดของวัดป่าอาเจียงนะฮะ1,000 1,000 1,000 1,000โอ้โห 1,000ครับ
แล้วครับ
ตอนนี้มีคนประมูลที่ 1,000 เฮ้ยโทรศัพท์ผมจับเวลาไหม
ได้กี่บาทลุ้นอยู่ครับลุ้นอยู่ เอาอยู่นั่น
บอก
เอามา
จับเวลาซื้อเพื่อน
ได้เท่าไหร่
เริ่มจับเวลาไหม เพราะว่านาฬิกาผมมันแบตหมด
เอาแป๊บนึงครับผมก็ขออนุญาตนะครับ FC นะครับ
มี
ได้เท่าไหร่นะครับ
1,000 บาทนะครับขอบคุณพี่อรัญญาครับที่ส่งดาวมาให้นะฮะตอนนี้
โอ้ขอบคุณมากนะครับ ครับผม
พระครูประหลัดนะครับขอบคุณพี่ ลินนะครับพี่ลินนะครับที่ส่งดาวมาให้50 ดวงนะฮะแล้วก็40 ดวงตอนนี้เป็น150 ดวง ขอบคุณอ้าว
เห็นมาแล้วครับ
อุ้มบุญเดินผ่านมาอีกแล้วครับอุ้มบุญเดินผ่านมาหาบัวบาน ขอบคุณทุกคนที่แชร์ด้วยนะครับรายได้ทั้งหมดนำไปช่วยช้างตกงานนะฮะ
หมานเลยครับวันนี้ ครับผม
วันนี้ที่มาประมูลวันเนี้ยเงินเดือนออกเอ้า ทำไม อะไรวะเดี๋ยวเอาของเครื่องนี้ก็ได้เดี๋ยวผมบอก